สวย กินเลยมา โอ้ยเกาะไม่มี เกาะเกาะเกาะแล้วเกาะสวย คนยิง สวย มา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 โดดแล้วโดดแล้วโดดแล้วใส่เลยใส่เลย อุ้ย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  ออกไม่ได้คิวลิงก็ออกไม่ได้คิวลิงก็ออกไม่ได้ สั่งเลยคิซี่เอาเลยคิซี่อ่ะ ด้วยสวย ต้องเอ็กคิวแล้วแหละจังหวะนี้ นิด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 อย่าเอ็ดด่านิดนิด หนีแล้ววะสวย ได้แล้ว โลหมดโลจัดโลสองตัว มาดิ ไม่ทันว่ะฟอร์เรมไปไม่ทันจริงฟอร์เรม เอ้ย โกลเด้นเติมเกมเติมเงิน ROV ถูกคุ้มยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่นสามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ ไลน์ เติม ROV บนเว็บเร็วที่สุดใช้แค่ Open ไอ ดี ในการเติมเท่านั้นและยังมีแพ็กเกจให้เลือกเติมมากกว่า ห้าสิบ แพ็คที่สามารถเติมได้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพร้อมบริการเติมเงินมากมายเติมได้เติมดีเติมถูกทุกเกมต้องโกลเด้นเติมเกม และยังมีบริการบัตรเติมเกมด้วยนะครับผม อย่ามาแล้วนี่ มาครับ
เกมนี้รวยแน่
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
นี่เลือด เลือดโตโร่นี่ยังไม่เต็มหลอดเลยเนี่ย เหมือนผมเอารูนผิดมาเหรอ
การทุบหน้าเจ้าอย่างรุนแรงคือมารยาทของข้า
สมหวังโชคดีตีป้อมชนะ
เฮ้ยเฮ้ยเอลซูเอลซูแรงเอลซูแรงเอลซูแรงไหวเหรอเอลซูเฟิร์สบัตรปะเนี่ยเฟิร์สบัตรไหม ยังไง
skill หนึ่งยังไม่พร้อม
อุ้ยไม่โดนโอ้ยไม่โดน
แต่ข้ากินมังสวิรัตินะรู้ไหม
ไอ้ผมเปิดไมค์พูดก่อนมา เฮ้ยโอมามาโอมามาซ้ายโอมามาซ้ายถอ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 ย
กำลังไป
สกัดให้ได้อย่างเดียว มาหมดเลยมาลงหมดเลยมาลงมาหมดเลย พุ่มพุ่ม นี่ลิดลิด อุ้ยไม่คิวไม่ทัน สวย เอ้ยถึกแข็ง นี่นะคำราม
ช่วยดู
ลดความเสียหาย โอเคครับ โอมา เกาะก็ได้อยู่มั้ง
ข้าต้องการที่จะระบายความพิโรธของข้า
ขอย้ายกลับบ้านนะ ผมกลับบ้านนะผมกลับบ้าน
ช่วยดู เอลสุ
บนฟอร์เรนต้องช่วยฟอร์เรนนะฟอร์เรนสู้ยูน่าไม่ได้นะ
อย่ามาแหยมกับกระทิง
ถ้า skill play แบบดีๆอ่ะสู้สู้ได้สบายสบาย ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่ช่วยช่วยช่วยเอลสู้เอลสู้ไปไปไปผมไปอยู่ อย่างตายไปเนี่ย เอ้ยยิงยิงยิงโอ้สวย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ดันดันดันออกดันให้มันออกไปมังกรเราไปจะมังกรเรามังกร
An ally has been defeated.
ยิงยิงเลยยิงเลยยิงเลย อย่ามาตีหน่อย
ไว้ไม่หมด
รอมาเลยรอ
มาแล้ว
เข้ามาเลยเข้ามา สวยครับสวยบูได้นะ บูมันเกิดอะมาบูปะ
รุนแรงคือมารยาทของข้า
มาบูปะบูปะบูปะ
An ally has been defeated.
มาเวบูมันมาเวบูมันเร็ว ไปเลยไปเลยไปเลย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เออไปไป ถอยเลยถอยเลยถอยเลย เฮ้ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ข้าต้องการที่จะระบายความพิโรธของข้า
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
โจมตี คิวเลน
อุ้ยโลหมด อุ้ยอุ้ยคิกซี่โลคิกซี่โลคิกซี่เก็บมันตายว่ะ
You have been defeated. An enemy has been defeated.
สวย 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 เราปักวาดหน่อยดิเอลสู้ปักวาดหน่อยจะได้
Enemy ultimate.
กูอยากตายว่ะ วางวาดหน่อยวางวาดหน่อย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ปกป้องเอทานอร์เยี่ยงชีพ
ออกเกาะก่อน คิวเดนง่าย ขอโทษฮ่าฮ่าฮ่าไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ล่าง ไหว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  นั่นแน่เออเอาดิ
ข้าจะดูบ้าคลั่งแต่ข้ากินมังสวิรัตินะรู้ไหม
อุ้ยไม่โดน โอมาโอมา ยิงธรรมดาอีกคิวแล้วยิงอุ้ยไม่โดน ถอยถอยถอยคิกซี่น่าจะมาตีนะเอลสูระวังตายนะ ถ้ายกโดนนะตายเลยนะ
Deadly precision!
กำเลยกำเลยกำเลย
Enemy onslaught.
ต้องพยายามช่วยฟอร์เรนนะน่ะ
ถอย
กระทิงดุมาแล้ว
โดนโดน ล่างสองล่างสองอยู่ล่างสอง
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ล่างสาม ล่างสามเหมือนจะพยายามเอาป้อมอยู่ อุ้ย เอาเอาคิตตี้โลคิตตี้เจ็บ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
สวย คิวเลยมา อุ้ยก่อนไม่มี
You have defeated enemy.
ก่อนก่อนก่อนแล้วก็ สวย
Ally has been defeated.
คน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ยิง สวย ล่างล่างเอาล่างเอาล่าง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 บนคีราตัวเดียวปล่อย
Your tower has been destroyed.
สวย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 ป้อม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 
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
กลับแล้วนะกลับแล้วกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
เฮ้ยอย่ามาแหยมกับกระทิง
คุ้มคุ้มได้กลางกับได้ล่างคุ้ม เมื่อกี้นึกว่าจะตายแล้ว เออ เอาไปก่อนไปก่อนไปก่อน นิด
ข้าต้องการที่จะระบายความพิโรธของข้า
โอ้ยบนบนโดนบนโดน
Impresto!
เขาฝลับดิ อันนั้นปล่อยไปช่วยให้ไปช่วย
ถอย
บนโดนอะ
การทุบหน้าเจ้าอย่างรุนแรงคือ
ให้เมย์ไปช่วย
มารยาทของข้า
An enemy has been defeated.
จะเอาเอาเอามังกรเอามังกรเอา
An enemy has been
มังกร
ป้อมเลนมังกรของเรา
defeated.
เคลียร์เคลียร์มังกรหน่อย
ถูกโจมตี
มังกรอยู่ขึ้นไปบน
An ally has been defeated.
ไม่ไหว ยิงหน้าไปกลางอย่าไปกลางให้ท่านเลยปะ
ถอยมา
กลาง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 เลยกลางเลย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 
มาแล้ว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอเค
อย่ามาแหยมกับกระทิง
เอาล่างเคลียร์ล่างก่อนกลับไปเคลียร์ล่างก่อนเคลียร์ล่างก่อน เคลียร์ล่าง บูเขาเกิดอยู่นะ มังกรเขายังไม่ตี เทปกลางพอเทปกลางเทปกลาง
แม้ข้าจะดูบ้าคลั่งแต่ข้ากินมังสวิรัติอารมณ์ไหว
ยูเรนอยู่บนปะเห็นอยู่เลสนี่ ปิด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 สองตัวนี้นี่นี่คิวเรนนี่คิวเรนนี่ มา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 โดดแล้วโดดแล้วโดดแล้วใส่เลยใส่เลย
An enemy has been defeated.
อุ้ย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  ออกไม่ได้คิวเรนก็ออกไม่ได้คิวเรนก็ออกไม่ได้
Enemy.
ล่างเคลียร์ไหวปะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ผมไปอยู่ผมไปอยู่
ช่วยดู
ไปอยู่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 
เอลสุ
ไปพาเดินพาเดิน พุ่มนะพุ่ม
การทุบหน้าเจ้าอย่างรุนแรงคือมารยาทของข้า
โอมาไล่บนอยู่นะ เดี๋ยวเรามาไล่ล่างเลยไล่ล่างเลยก็ได้มาไล่เอาล่างเลยกลางขึ้นเข้าอยู่ เอาล่างเอาล่างเอาล่างอย่าคิดพลาดเราเข้าเลย ยิงเดี๋ยวป้อมนะ ยิงหน้าเคลียร์ไม่ได้หรอก
ถอยมาให้หมด
เอาเลยป้อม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 พอป้อมพอ
กระทิงดุมาแล้ว
ยิงป้อมยิงป้อมยิงอย่างเดียว สวยสวยคิวเดนมา ปักปัก
Has destroyed a tower.
เด้งแล้วเด้งแล้ว คิวเดน ตรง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 สวย
Ultimate.
ไปอยู่ไปอยู่ ช่วยอยู่ช่วยอยู่สวยสวยตีแข่งอยู่สวย
Double kill.
ถอยเลยถอยเลยถอยเลยระวังนะ
skill สอง ยังไม่พร้อม
นิดนิดนิดซ้ายซ้ายเอานิดนิดได้ปะ ไม่ได้นะ
ถอย
ถอยเลยถอยเลยถอยเลยพี่โลตาย
Have been defeated.
ปักไว้ปักหวาดหวาดไว้วางบาดด้วย ล่างมันจะเอาล่างกับยีน่า
ข้าต้องการที่จะระบายความหิวโหรของข้า
ตายนะ ลำเยอะไปเราลำเยอะไป
skill สองป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตีถอย
คิวเดนมาคิวเดนมา อุ้ย
Has been defeated. An ally
ไม่รอดว่ะ เอลสูเราก็ห้าวด้วยสิ
แม้ข้าจะดูบ้าคลั่ง
บนนะมันอยู่บนสองตัวนะ
แต่ข้ากินมังสวิรัตินะรู้ไหม
นี่อ่ะ อ๋อเห็นอยู่แบบๆอย่าโดนยกนะอย่าโดนยกนะ กลางล่างกลางกลางสามลิ้นฟอร์เรนโดนปะ
รวมตัว
ช่วยฟอร์เรนทำปะ
งานชุบ
เฮ้ยอยู่ช่วยได้ได้ได้นิด
Double kill.
โอมาโอมาโอมา อะไร คิวเรนหายไปไหนอะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
คิวเรนมา ป้อมป้อมได้ปะ คีบเข้าตัวหนึ่งได้อยู่อู้จะตายวะ เด้งอยู่งานเด้งงานสวย
Enemy has
คีบเข้าป้อมเลยป้อมเลยป้อมเลย สวยสวยครับสวย
Team has destroyed a tower.
ไปดี คีบเข้าอีเวฟนึงป้อมได้ ได้ไหมไม่ได้ถอยเลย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 ไม่ได้ไม่ได้
ถอย
เสี่ยงเสี่ยงเสี่ยง dark ก็ได้นะมามาเอา dark หน่อยมา dark หน่อยมา
ระวัง Dark Slayer ให้ที
dark หน่อย มา dark หน่อยมา dark หน่อย
ถอยมาให้หมดกระทิงดุมาแล้ว
ทันเปล่าวะ ทันอยู่ ทัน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  dark ทัน dark
ไปไป
ยิงเลยครับยิงเลยยิงเลยยิงเลยแล้วนะผมจะแทงให้
skill สอง ยังไม่พร้อม
อุ้ยคือเดินเข้าไป
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ยานยานไป
An enemy has been
แล้ว
skill สอง
defeated. An ally has been defeated.
ยังไม่พร้อม
ผมจะจะตายจะตายผมกลับมานะ ช่วยฟอร์เรนบนหน่อยดิช่วยฟอร์เรนหน่อยผมช่วยไม่ได้ไปช่วยฟอร์เรนคนนึง ยีน่าลงลงไปบูยีน่าลงไปบู ยีน่าอยู่แถวบู
แย่ง buff ฟ้าศัตรูเลย
Bloodbath.
บนเข้าผมเคลียร์บนก่อน
แม้ข้าจะดูบ้าคลั่งแต่ข้ากินมังสวิรัตินะรู้ไหม
เกียร์บน
ระวังเขาของข้าให้ดี
ไล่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 
เฮ้ย อย่ามาแย้มกับกระทิง
ยีน่ากลาง มังกรปะ ไปมังกรหมดแล้วอยู่เลนบน
รวมตัว ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
ถอยมาให้หมดกระทิงดุมาแล้ว
สั่งเลยคิกซี่เอาเลยคิกซี่อ่ะ คิวเรนบนคิวเรนบน ตบ
skill สอง ยังไม่พร้อม
ผีบทเดถอยกันแล้วถอยมามังกรไหม เดี๋ยวจะกด เขาอยู่สี่ถอย
โจมตี
ไม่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 เอาไม่เอาปล่อยเลยมามังกรดีกว่า ไปแล้วนะคิวเด
ข้าต้องการที่จะ
เอลซูชัน
ถอย
เอลซูชันไปแล้ว
An ally has been defeated.
จะบอกนะโดนร้ายปะเนี่ย
Your team has destroyed a tower.
เอลซูไปแล้วไปอีกแล้วเอลซู
ถอย
คิวเรนโดนฟอเรน ไปแล้วฟอเรนลำแล้วครับผมจังหวะนี้
Dominating.
เอาฟอเรน แต่ไม่น่ารอดนะดูทรง
Shut down.
skill ultimate ยังไม่พร้อม
แม้ข้าจะดูบ้าคลั่งแต่ข้ากินมังสวิรัตินะรู้ไหม
สวยครับสวยสวย คุยล่างว่ะ
โจมตีมังกรที่ยี น่า
Your tower has been destroyed.
ปิดก็ได้นะยีน่าน่ะแต่มันแดนเร็วอยู่
ป้อมในของเราถูกโจมตี skill สอง ยังไม่พร้อม
ไล่ล่างให้สูงๆก่อนก็ได้เดี๋ยวเข้าไปเอากลาง ไล่เลยไล่เลย ไล่เว็บนึงไล่เว็บนึง คิวเรนคิวเรน
ถอยไปให้หมดกระทิงดุมาแล้ว
ด้วย
You have defeated an enemy.
สวย ได้คิวแล้วแหละจังหวะนี้ เกือบตาย ใช่เกือบตายดิ ดีเมื่อกี้ไอคิวทัน บนสอง มาเดินอะไรกูเนี่ย ยิงนิดๆไหวปะวันนี้จะตายซูมซูมเลยซูมเลย
ข้าต้องการที่จะปล่อย
สวย
Enemy has been defeated.
ความ
ผมเดินให้คือเดินซ้ายคือเดินซ้ายนี่ สองตัวเลยวะ มาคือเดิน
skill สอง ยังไม่พร้อม
เอ้ยรอรอดักเดี๋ยวเล่นดักเล่นดัก
ระวัง Dark Slayer skill ultimate
เล่นดักเล่นดักเล่นดักเขาตายสอง
พร้อมแล้ว
เพื่อนจะตายว่ะ
An ally has been defeated.
ยัน ยันไปแล้ว
ระวัง Dark Slayer ให้ที
มันก็ไม่ได้ละ
แม้ข้าจะดูบ้าคลั่งแต่ข้ากินมัง
คิวเรนคิวเรน
จะอุ่นเครื่อง
An ally has been defeated.
ผ่านหน้าผ่านตา
ขอโทษด้วย
ไปแล้วมั้งดูทรงถอยเลยถอยมา
Enemy ultimate.
พลาดแล้วพลาดครั้งใหญ่แล้ว พลาดแล้วพลาดแล้วฟอร์เรนกลับมาเลยฟอร์เรนมาช่วยผม
skill ultimate ยังไม่พร้อม
เออปล่อยผมเลยผมรอดผมรอด
ป้อมเลนกลางของ เราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
พลาดพลาด
Your tower has been destroyed.
อุ้ยแต่เขาตีดาร์กอยู่นะ พอเดนยื้อไว้อยู่
เฮ้ย อย่ามาแหยมกับกระทิง
Has been defeated. Enemy onslaught.
โอ้ แรงกันเกิน
Enemy double kill.
ถอยเลยถอยเลย
ชั่ว
ดักเยอะนะ
ถอยไปให้หมดกระทิงดุมาแล้ว
ฮัลโหล โดนปิดนะไอ้สู้ถอยถอยถอยได้ถอยโดนปิดแล้วโดนปิดแล้ว แต่แรงกว่านั้นอ่ะ คีบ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 ก่อนคีบก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเคลียร์คีบก่อนคีบก่อน สองสิบเจ็ดนาทีโอเค
กำลังไป
รอไฟนะน่าเป็นไฟสุดท้ายแล้วผมว่านะ รอได้ไหม ปักหวาดได้ปักเลย
แม่ข้าจะดูบ้าคลั่งแต่ข้ากินมังสวิรัตินะรู้ไหม
ปักได้ปัก อุ้ย เราจะตายอุ้ยโอเคแค่โดนคลิกซี่ ผีเสื้อบินผ่าน ไหวอยู่นะครับไหวไหวไหว
Deadly precision!
รอรอรอเออไหวปะ
เฮ้ย อย่ามาแหยมกับกระทิง ได้เวลา
สวย
บทขยี้
skill สอง
ฟิกเอาดินนิดอะ
พร้อมแล้ว
ถึงปะ
ลุยแล้วนะ
วิ่งเร็วเกินกลางเข้ากลางเข้ากลางเข้า
ป้อมในของ เราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
หนีทันเฉยวะ
An enemy has been defeated.
สวย
ป้อมเรากำลังถูกโจมตี
ระวังเขาของข้าให้ดี
Your tower has been destroyed.
มาผมเนื้อเปิดให้มา
โจมตี
เคลียร์กลางเลยครับยีน่าโดนเอ้ยฟอร์เรนฟอร์เรนฟอร์เรน ไหวปะ ใจเย็นใจเย็นหนุ่ม
skill หนึ่งยังไม่พร้อม
พิกซี่อ่ะน่าเล่นนะน่ะ
skill สองยังไม่พร้อม
Shut down.
ชนอุ้ยฟิกแล้วฟิกเก่งเกิน
An ally has been defeated.
เอลสู้เอลสู้ไปอยู่ ช่วยช่วยช่วยยิงยิง
เคลียร์ creep เลนมังกรที
มันฟิกอีกแล้ว เอาเอา อุ้ยเจ็บกลางเข้านะ ดาร์เกิดดาร์เกิด
ถอยไปให้หมด
Dark Slayer ให้ที
กระทิงดุมาแล้ว
เคลียร์ creep เลนมังกรที
ถอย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 
Your team has destroyed a tower.
สวยสวย ล่างเข้าอ่ะ
เคลียร์ creep เลนมังกรทีกำลังรอเกิด
คุมไหมดักก็ได้มั้งไม่ดักก็ได้หนามันต้องมา ฝั่งเขามีคิวเลนไง
การทุบหน้าเจ้าอย่างรุนแรงคือมารยาท
เปิดเลยเปิดเลย สวย
Enemy has been
หลังหลังคุมอยู่คุมอยู่หลัง เอ้ยเดลินลงไม่ทันอ่ะ
Has been defeated.
กันอยู่ผมกันอยู่อยู่ผมกันอยู่ ลินิดลินิด
An ally has been
ลินิดลินิดลินิดอย่าเอ็ดอย่าลินิด หนีแล้ววะสวย
defeated an enemy.
ได้นะ โลหมดโลจัดโลสองตัว มาดิ
ถอย
ไม่ทันว่ะฟอร์เดมผมไปไม่ทันจริงฟอร์เดม เอ้ย
Defeated.
ไม่รอด กูเรียนอ้อมหลังอะนะ รอได้มั้ย
ข้าต้องการที่จะระบายความพิโรธของข้า
ใส่ใส่ โอ้ย โอ้โหมึงเอาหลังก่อนเลยอะ หยานหยานหยานไม่ไหวถอยเลย หยานไม่ไหวถอยเลยถอยเข้าป้อมมา
ถอย
An ally has been defeated.
เข้าปะ
skill สอง ยังไม่พร้อม บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
เฮ้ยเกินไป
Been defeated.
คีบบนเขาก็เข้าวะน่ะ โอ้ยเกมตึงเกิน
อย่ามาแหยมกับกระทิง
เกินไป ผมไม่เอากอดได้ไหมเนี่ย กัดฟันเลย เปิดหวาดเลยไหมเนี่ย
Very good.
อืมไม่รู้กูใช่ ไล่ล่างไล่ล่างเอาล่างไล่ล่างดันดันดันล่างดันล่างพยายามดันดันล่างสูงไว้ก่อน
ถอยมาให้หมด
ดันล่างขึ้นไปขึ้นดันล่างขึ้นไปกลาง
กระทิงดุมาแล้ว
เขามาออนแล้วเขาจะมาออนแล้ว เขารอยีน่าเกิดกัน ผมดึงให้อยู่ผมดึงหลังอยู่ดึงหลังอยู่ ได้น่ะ สวย ลินิดลินิดลินิดพลิกพลิกเสียพลิกเสียพลิก ผมก็เจ็บพอสมควรอยู่ ยิง สวย
Enemy has been defeated.
ดาร์กดาร์กดาร์กวางปากหวานแล้วมาดาร์กเลย เหลือจบเอ้ยยาได้รันดันดัน
เคลียร์คลิปเลนมังกรที
เอากลางได้ปะกลางจบเลยก็ได้มากลับต้องกลับกี่คนมันนะ กลับกลับ มามามากลางมากลางมากลางมา
โจมตี
นะคลิปเข้าแล้วยิงป้อมยิงนะป้อมนะ
ลืมดิ
พี่เล่นมา เข้ายิงป้อมยิงป้อม
ฉันจะไปเลนมังกร
ป้อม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 ยิงผมแทงอยู่ ยิงเลยยิงเลย ป้อมทีนึง ป้อมป้อมยิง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  เกิดไหมป้อมป้อม สวยเออ ก็แค่นั้นแหละ
ให้ความแก่พวกเรา
เกมมันตึงจัดเลยน้องชาย ยื้อสุดชีวิต เสียวสันหลังวาบ เก่งเก่ง ได้ เอ็ม ไหมเนี่ยใครจะได้ เอ็ม พอครับเหลือสองตาสุดท้ายก็พอ พอแล้ววันนี้พอแล้ววันนี้พอแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเล่นใหม่
Now put your hands in the air, shake your body down slow. Gone and bring it, bring it back like you never did it before. Keep your hands in the air while you drop.